จากข้อมูลข่าวสารที่เราได้นำเสนอไปแล้ว ทั้งข้อมูลจากนิตยสารระดับโลก นั่นคือ Time ได้ใช้สำนวนสะท้อนความจริงว่าแรงงานไทยนั้นถูกหลอกไปเป็นโล่มนุษย์นั้น เราพบว่ามีแรงงานไทยในอิสราเอลท่านหนึ่ง ได้มีการเผยแพร่คลิปในโลกโซเชียล เป็นแรงงานไทยที่ยังไม่กลับบ้าน ได้มีการอธิบายถึงแผนที่และข้อมูลแรงงานไทยที่อิสราเอลเป็นนายจ้าง ตามจุดต่างๆ บนแผนที่อิสราเอลปาเลสไตน์เราลองไปดูคลิปกันครับ
สีเขียวนี่คือแผนที่ของประเทศอิสราเอลนะครับ ส่วนทางขวามือจอร์แดนนะครับ ส่วนเล็กๆตรงเนี้ยนะครับ มุมตรงเนี้ยก็คือซีเรีย ส่วนข้างบนแถวเนี้ยก็คือเลบานอนนะครับ แล้วก็ทะเลคาริเบียนนะครับ เป็นขีดสีน้ำเงินเล็กๆล้อมรอบอยู่นี่แหละคือฉนวนกาซานะครับแถวเนี้ยนะครับฉนวนกาซาคือบริเวณเนี้ยที่มีความรุนแรงในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ให้มีการอพยพคนก็คืออยู่แถวนี้ ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยวงกลมตรงนี้เพื่อนติดซีเรียนะครับ ติดซีเรียตรงนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆรูปตับนะครับ ตรงเนี้ยรูปตับเล็กๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเขตโกลานแต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็นของประเทศซีเรียเก่านะครับ ตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยเนี่ยทีเนี้ยสงครามหกวันนะครับ อิสราเอลชนะเลยได้พื้นที่โกลันนี้มาหลายคนเขาก็อยู่แถวเนี้ยทีนี้จะเป็นเขตเวสต์เวสต์แบงค์นะครับ ก็มีมีบ้างมียิงกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันยิงกับเลบานอนจะยิงกันฝั่งนี้นะแต่โซนเนี้ยผมไม่เห็นใจเขานะครับ โซนพี่น้องไทยที่อยู่ตรงเนี้ยมีเสียชีวิตมีอะไรนะครับ ตรงเนี้ยเขาเป็นเขตพื้นที่สีแดงนะผมวงกลมใหญ่เลยนะ
ในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะพบว่าพื้นที่ที่แรงงานไทยส่วนใหญ่รับจ้างอิสราเอลต่างอยู่ในพื้นที่นอกเขตแดนอธิปไตยของอิสราเอลโดยถูกขีดเส้นแบ่งโดยสหประชาชาติและจากในคลิปแรงงานไทยยังยืนยันว่าพื้นที่ที่ตนเองทำงานอยู่นั้นไม่ใช่พื้นที่เดิมของอิสราเอลแต่เป็นพื้นที่ของประเทศซีเรียนี่คือส่วนหนึ่งที่น่าจะชัดพอดังนั้นสถานะคนไทยส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ตัวนั่นคือการเป็นผู้รุกล้ำดินแดนของผู้อื่นโดยคนไทยส่วนใหญ่นิยมไปทำงานในพื้นที่ที่อิสราเอลนั้นรุกล้ำและขับไล่ชาวบ้านเจ้าของแผ่นดินออกจากพื้นที่และอิสราเอลก็ได้โยกย้ายแรงงานไทยไปทำการเกษตรในพื้นที่รุกล้ำปาเลสไตน์สาเหตุจากเพราะไม่ทราบว่าพื้นที่นั้นไม่ใช่ของอิสราเอลและแม้จะประสบกับการโจมตีของกลุ่มฮามาสผู้ปกป้องอธิปไตยของปาเลสไตน์ก็ยังคงยอมเสี่ยงเนื่องจากค่าตอบแทนแรงงานในพื้นที่นี้สูงกว่าที่อื่นข้อมูลนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่ได้จากนิตยสารไทม์เช่นเดียวกันชัดแล้วนะครับเขาหลอกคนไทยไปทำงานบนแผ่นดินที่เขาปล้นมาแรงงานไทยส่วนใหญ่จึงอยู่ในสถานะผู้บุกรุกเข้าเมืองและยิ่งถูกเหลี่ยมอิสราเอลบังคับให้แรงงานใส่ชุดทหารและบังคับให้ไปเก็บผลผลิตทางการเกษตรท่ามกลางสงครามจึงถูกยิงสิ้นชีพนี่คือสถานการณ์จริงเป็นเหตุผลให้นักรบฮามาสเข้าใจผิดว่าคนไทยนั่นคือนักรบของอิสราเอลและถูกโจมตีจนนานาชาติตั้งคำถามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศว่าคนไทยไปทำอะไรที่นั่น
เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เราเห็นณเวลานี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลเนี่ย นะครับไม่เห็นถึงสัญญาณจะส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไป
เออ
รัฐมนตรีช่วยไปเนี่ยมึนงง
ใช่ใช่
นะครับขนาดชุดล่วงหน้าเนี่ยเขาไปไกลถึงไหนแล้วไปไปตรงตัวเลย
เออ เออ
อืม
นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลเงื้อง่าราคาแพง
ใช่
ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับที่จะต้องไปคือต้องไปอิสราเอลนะ
อืม
อืม
ต้องไปอำนวยการเอาคนกลับ
ใช่
อืม
เพราะว่าชุดที่เขาไปเจรจามันจะได้ไม่ซ้ำซ้อน
อืม
อืม
ชุดที่ไปเจรจากับทางฮามาสที่อิหร่านนะเขาเจรจาไปแล้ว
เออ
คุณจะเจรจาซ้ำทำไมอ่ะ
คืออย่างนี้กำลังทหารหลักเขาเนี่ยหกหมื่น กำลังเสริมเนี่ยสามแสนแล้วยังมีประชาชนอีก
อืม
คือเขาไม่ต้องการให้คนของเขาเนี่ยไปเสี่ยงชีวิต
อืม
เขาเลยใช้เงินแทน
อืม
ฉะนั้นถ้าเรากลับก็หมายความว่าเขาก็ต้องเอาคนของเขาไปเสี่ยงชีวิตก็แค่นั้นอ่ะ
อืม
ฉะนั้นแรงงานขาดไม่ขาด
ก็เหมือนสมัยหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับสมัยมีกรมน
อืม
กับคอมมิวนิสต์เนี่ย
เออ
อืม
เวลาเกณฑ์ทหารเนี่ย เวลานั้นในคนเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยตายเป็นจำนวนมากนะ
อืม
นี่ต้องเข้าใจว่ามันมัน ไอ โอ กันนะ
อืม
เหมือนเวลาสื่อไทยไปเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจสื่อไทยเขาต้องการให้เห็นในสิ่งที่ต้องการให้เห็น
ก็ต้องไปในพื้นที่เขามีได้
เขาก็ต้องรายงานตามสายตา
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าพื้นที่ในสถานการณ์ที่มันมันมีปัญหาเนี่ยเขาก็ไม่พาไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยที่บอกว่า อยู่ในสถานการณ์ที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงนะครับและผมก็อยากจะเห็นไปถึงที่สุดว่า กลไกรัฐได้คุยไปเป็นรายคนไหม เพราะว่าเราเนี่ยนะครับรัฐถ้าไม่มีศักยภาพที่จะพูดคุยหลากหลายหน่วยงานตามกลไกคุยได้หมดนะครับร่วมกับญาตินี้นะครับต้องนั่งแล้ว
อืม
นั่งประกบเป็นครอบครัวกันแล้วนะครับวันนี้ก็พูดพูดไปพูดมานู่นนี่นั่น
อืม
เพราะนี่นะครับถ้าสถานการณ์ตามที่พี่นกเขาอธิบายเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับสงครามเนี่ยมันกำลังขยาย
ขยายแล้ว
อย่างเป็นรูปธรรมไปแล้ว
หากแรงงานไทยส่วนใหญ่ วันนี้ท่านได้รับรู้แล้วว่า แปลงเกษตรที่ท่านกำลังรับจ้างทำงาน ไม่ใช่แผ่นดินอิสราเอล แต่เป็นดินแดนปาเลสไตน์ตามการแบ่งเขตสากล จึงเป็นสถานการณ์ที่ต้องฝากพิจารณา ว่าควรจะทำงานต่อในสถานะผู้บุกรุก หรือรีบกลับประเทศบ้านเกิด เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะพิจารณา เราให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจ ส่วนของข่าวสารที่อัปเดตใหม่ๆ ความจริงอีกด้าน ติดตามทุกวันได้ที่ WayTnews ทุกแพลตฟอร์ม กดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ